เฟิร์น
ฮะ
ลง story เป็นเรื่องสร้อยสบันงาแฮชแท็กละครเรื่องอะไร ผิดเรื่องใช่ไหม แฮชแท็กเป็นอะไร
ที่นี่สาลี
อ่ะแล้วเกี่ยวอะไรกับสร้อยสบันงาเกี่ยวอะไรกับท้องนาย
ไม่เกี่ยวกับไอ้นายแต่อีก3 วันถ่าย16 day
<laughs> ผิดหมด
แฮชแท็กมันทุกเรื่องเลย โอ้สุด
กินเก่ง หันมาดิบาย
ส้มตำที่ให้ใบถือให้พี่โม่เมื่อไหร่จะเอาไปกินสักที
หันไปเลย
ใช่ไหมช่วงนี้เอลสูงกำลังฮิตเพราะว่าเขาบอกเขาถ่ายมอนทัดถ่ายไงก็ได้ไม่คอน
ไอ้เหี้ย
เราหกแล้วเหอะเหลือเกินชีวิต